อาณาจักรหริภุญชัยเป็นอาณาจักรที่อยู่ทางเหนือนะคะ มีผู้หญิงปกครองเป็นกษัตริย์ก็คือพระนางจามเทวีนะคะ อาณาจักรล้านนาหรือเชียงใหม่ในปัจจุบันนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับกษัตริย์3พระองค์ คือพญามังราย พญางำเมือง และพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะสำหรับภาคกลางนะคะก็คืออาณาจักรละโว หรือศูนย์กลางอยู่ที่ลพบุรีในปัจจุบัน ได้รับอิทธิพลมาจากขอมหรือกัมพูชาในปัจจุบัน อาณาจักรทวารวดีปัจจุบันนี้มีศูนย์กลางอยู่ 3 ที่ คือนครปฐม สุพรรณบุรี และราชบุรีนะคะ ศิลปะก็คือธรรมจักรกับกวางหมอกอาณาจักรทางภาคใต้ คืออาณาจักรตามพลลิง ปัจจุบันนี้คือจังหวัดนครศรีธรรมราช ลักษณะเจดีย์จะเป็นทรงกลมหรือทรงลังกาทรงระฆัง อาณาจักรศรีวิชัยปัจจุบันนี้ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ลักษณะเจดีย์เป็นเจดีย์ทรงย่อมุมไม้ 12